จากการที่ แผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของประเทศไทยนะคะกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องใช้ประกาศใช้มาตรฐานเปิดที่เป็น Open Standard ค่ะให้ให้ทั่วถึง เราจึงได้กำหนดนโยบายการกำกับองค์กรที่ดีของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ให้ใช้ซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้ได้โดยเสรีมาใช้ในการปฏิบัติงานจริงนะคะเราจึงส่งเสริมและสนับสนุนให้ บุคลากรของเราเนี่ย สามารถใช้ โปรแกรมที่เป็น Open Source Software โดยในปี ห้าห้า เนี่ยเราอบรมหลายหลักสูตรมากจะมีทั้ง LibreOffice แล้วก็ ระบบปฏิบัติการที่เป็น Open Source นะคะแล้วก็มีการพัฒนาเว็บไซต์ขององค์กร ด้วย ซอฟต์แวร์ที่เป็นระบบเปิด ได้อย่างมากเลยค่ะเพราะว่า หนึ่ง เราไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ สอง ทุกหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย สามารถพัฒนาเว็บได้เองโดยที่ ใช้ซอฟต์แวร์ที่หาได้บนเว็บไซต์เนาะที่มันเป็นระบบเปิดนะคะแล้วอาจารย์ท่านก็บอกเทคนิคหลายๆอย่างที่สามารถค้นหาได้ทางเว็บไซต์ ดีมากเลยค่ะสำหรับองค์กรเพราะว่าตอนนี้บุคลากรของเรามีการบรรจุใหม่เยอะ โดยเฉพาะนักนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานแล้วทีนี้เพิ่งมารับราชการเขาก็จะสามารถนำไปพัฒนาเว็บไซต์ของหน่วยงานตัวเองได้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ